เสียงกระพือปีกกลางป่าลึกคือเสียงของนกเงือกผู้สง่างาม แต่เมื่อรังของมันถูกทำลาย ภารกิจเร่งด่วนก็เริ่มขึ้น เราพบแม่ลูกนกเงือกบาดเจ็บอยู่ใกล้รังที่พัง ทีม Kittipong รีบพากลับศูนย์อย่างระมัดระวัง แม่มีแผลที่ปีกลูกน้อยขาดสารอาหาร เราทำรังจำลองแบบโพรงไม้ธรรมชาติ ฝึกกินฝึกบินฝึกเชิดปากใหญ่ๆของมัน เราตรวจเลือดคัดกรองโรคอย่างละเอียด เตรียมความพร้อมก่อนคืนสู่ป่า ไฮไลท์วันนี้แม่ลูกนกเงือกบินพร้อมกันได้แล้ว เสียงร้องนั้นคือเสียงแห่งชีวิตที่กลับมา เพราะการช่วยชีวิตหนึ่งตัวอาจช่วยทั้งเผ่าพันธุ์ รักษาธรรมชาติคือการรักษาอนาคตของเรา